คือต้องแจ้งก่อนว่าก่อนหน้านี้ซื้อน้ำเป็นขวดๆนะคะซื้อไปเรื่อยๆค่ะดื่มน้ำมาประมาณ10กว่าปีละจากบ้านนะคะเริ่มทำเป็นออฟฟิศด้วยน้ำปกติที่เราซื้อกันอยู่สมมติซื้อครั้งหนึ่งประมาณ1,000กว่าบาทนะคะมันก็ต้องเพิ่มจำนวนขึ้นไปอีกจากซื้อ1,000กว่าบาทเป็นซื้อ3,000บาทก็เลยเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยเราควรจะมีเครื่องกรองน้ำหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องราคาที่มันสูงขึ้นในแต่ละครั้งที่ซื้อนะคะมันเป็นเรื่องของขยะด้วย มันเป็นเรื่องของพลาสติกที่มันเพิ่มมากขึ้นก็เลยตัดสินใจ ทดลองใช้เครื่องกรองน้ำของ Coway มันสะดวกสบายมันมีทั้งร้อนแล้วก็เย็นสามารถ ดื่มได้เลยทันทีแล้วก็มันเหมาะกับทั้งตัวเราอะค่ะแล้วก็ตัวออฟฟิศเราที่มีทั้งพนักงานเข้ามาแล้วก็มีลูกค้าเข้ามาแวะเยี่ยมชมที่ออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะ